สบายดีพี่น้อง มาเด้อ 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 มากินเขียบหมูสดนำกัน <laughs> ทอดเองแล้วเดี๋ยวนี้พี่น้อง แม่นหมู่ของแม่เพิ่นเอามาฝาก เพิ่นว่าเฮ็ดง่ายๆ ง่ายๆ ต้มหนังหมูแล้วก็มาหั่นชิ้นเล็กๆ หั่นเรียบร้อยแล้วก็ไปปรุง ใส่ให้มันนัว มีเกลือ พริกไทย รสดี เสร็จแล้วก็ไปตากแห้ง เท่านั้นพี่น้อง โอ้ มาชิมจ้า มาชิมจ้า เผ็ดเผ็ดแซ่บแซ่บ อันน่ะ ส่วนหน้าบ้านดานี่สิตำแบบนี้ ชิมรสชาติแล้วจั่งเอาข้าวปุ้นมาลง นี่ข้าวปุ้นจ้ะ ข้าวปุ้นแล้วก็มีผักกะหล่ำปลี ในวันที่ไม่มีมะละกอ เฮาก็เอาแบบง่ายๆ นี่ล่ะพี่น้อง ชีวิตง่ายๆ เราจัดเอง <laughs> โอ้ย แซ่บคักเป็นพี่น้อง เขียบหมูยังนั่นนะ ดังแตกปะแปะปะแปะอยู่ ใหม่ๆ จ้ะ กะหล่ำปลี แล้วก็นี่ตำข้าวปุ้นแบบบ่นับเม็ดพริกเลยบัดนี้พี่น้อง เขียบหมู เขียบหมูเพื่อนคุณแม่ เขียบหมูใหม่ๆ พี่น้อง ทำเองจ้ะ ชู รู้อยู่จ้าว่ากินโชว์เพิ่นหั้นมีคนน่ะติดตามหลายหลาย คนเบิ่งหลาย ดาก็ฮู้อยู่ แต่ว่าไม่ใช่กินโชว์นะคะ <coughs> เดี๋ยวดากินให้เบิ่งแค่สามคำพอ หนึ่งคำก็แซ่บ สองคำก็แซ่บ สามคำก็แซ่บ แคบหมูแซ่บคัก พี่น้อง พี่น้องช่วยด้วย ช่วยด้วย ภาษาฝรั่งเศสเขาว่า au secours au secours เด้อพี่น้อง au secours จ้ะ ตายแล้วพี่น้อง ตายแล้ว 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 ว้า นี่ว่าสิเอาแบบอันน่ะ โอ้ แบบ โอ้ อย่างนี้เหรอที่เขาเรียกว่าตายไม่รับประกันนะพี่น้อง ตายไม่รับประกัน ตายไม่รับประกันอีหลี Ouh là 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 là. Oh mon Dieu, mon Dieu. Ouh là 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 là, mon Dieu, mon Dieu, mon Dieu. ตายไม่รับประกันพี่น้อง แบบนี้เนาะเขาเอิ้นว่าตายบ่รับประกันพี่น้องเอ้ย อุ้ย ชิ้นแห้ง ป๊า เวลาเห็นหมู่กินโชว์คือมันง่ายๆ เนาะ บัดตัวเองสิกิน อู้ โอ้ย <laughs> จะแม่นเนาะ กินโง่กินจ้า โอ้ย สิถิ่มก็เสียดายพี่น้อง ใกล้สิเบิดแล้วจ้ะ น้องเอ้ย พบกันคลิปหน้าเด้อจ้ะพี่น้อง ขอเวลาไปดื่มน้ำเย็นๆ ก่อนจ้ะ เผ็ดมากจ้ะ พบกันคลิปหน้าจ้ะ สวัสดีจ้า